สวัสดีครับ คลิปของโอ๊ตออนไลน์กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะฮะขายดีมากบน eBay นะครับกำไรอาจจะไม่เยอะ แต่มันสร้าง feedback นะครับ สร้างความน่าเชื่อถือกับร้านคุณได้นะครับ <coughs> สร้างความน่าเชื่อถือให้กับร้านคุณได้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะคลิปนี้จัดทำโดย oatonline.com นะครับเว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon นะครับก็คือสอนให้คุณจับซื้อมือเปล่า ไม่ต้องลงทุนเลยนะฮะหาสินค้าบน Shopee นะก็ได้เป็นสินค้าหนึ่งบน Shopee ที่เอามาขายดีทำกำไรได้นะครับ อ่ะนะครับโบช่วงนี้นะฮะสิ้นปีนะครับโอ๊ตออนไลน์วิเคราะห์ธุรกิจให้คุณนะครับ ก็ถ้าใครนะฮะอยากรู้ว่าสินค้าที่อยากขายนะครับจะ work ไม่ work ไหมนะฮะบน eBay Amazon โอ๊ตออนไลน์วิเคราะห์ฟรีๆนะครับ2ช่องทางนะฮะเพื่อนๆก็ส่งมาได้ที่ oatonline.com@gmail หรือ line แอดนะครับ @oatonline นะครับชื่อสินค้าที่คุณอยากรู้แล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษที่คุณคิดว่าใช่นะครับส่งมาเลยได้กับ2ช่องทางนี้นะ เราก็จะวิเคราะห์กราฟให้นะครับแล้วก็ให้ keyword แนะนำด้วยว่าธุรกิจนี้มันจะ work ไหม work น่าทำไม่น่าทำบน eBay Amazon ตลาดใหญ่เล็กขนาดไหนนะครับเพื่อนๆอ่ะเข้ามากันเลยนะครับสินค้าตัวนี้ผมเจอขายบน eBay อาจจะไม่แพงมากนะครับแล้วก็ค่าส่ง 12 ดอลลาร์นะครับ เบ็ดเสร็จเนี่ยได้เงินประมาณ192 บาทนะครับค่าส่งอีกประมาณ406 บาทนะครับ ตัวนี้ผมดูแล้วอ่ะดูภาพผมว่าหลายๆคนเห็นภาพปุ๊บอาจจะรู้เลยก็ได้นะฮะ ตัวนี้ผมก็ไปดูใน Shopee นะฮะราคา 93 บาทนะครับขายอยู่ที่ 192อาตีไปกำไร101ค่าขนส่งผมประเมินแล้วไม่เกิน300ก็บวกกำไรจากขนส่งอีกเป็น200 บาทแต่หากค่าธรรมเนียม eBay ไปอาจจะได้ประมาณ100กว่าบาทแต่สิ่งสำคัญครับสินค้าชิ้นนี้ขายได้ถึง27 โซทีเดียว ประเด็นคืองี้ครับเดี๋ยวอีกท่อนหลังนะ เราจะมาวิเคราะห์ธุรกิจนี้ดีกว่าเอา keyword นี้ไปวิเคราะห์อื่นต่อประเด็นก็คือ เพื่อนๆสมาชิกของ YouTube โอ๊ตออนไลน์เนี่ยคุณนะไม่จำเป็นต้องเลือกตัวนี้มาขายตัวเดียวคุณสามารถที่จะไปดูแนวธุรกิจนี้ธุรกิจแนวนี้มันยังมีสินค้าอีกหลากหลายเหมือนอารมณ์เหมือนอาหารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอ่ะมันไม่ได้มีมาม่ายี่ห้อเดียวมันมีมาม่ามีไวไวมีรสนู้นรสนี้เพราะฉะนั้นในหนึ่งธุรกิจเนี่ยคุณสามารถหาสินค้ามาแตกลายได้อีกมากมายเลยนะครับ แต่เอาเป็นว่าผมมองเลยว่าธุรกิจนี้ work มากดูอย่างชิ้นนี้ชิ้นเดียวเนี่ยขายได้ถึง27 โซ แล้วก็เหมือนทุกๆคลิปครับขยันหาของขยันวิเคราะห์ keyword นะครับขยันลงของอย่างน้อยวันละชิ้น2ชิ้นนะครับทำให้ได้6เดือนทุกวันอย่างเงี้ยรับรองเลยครับกำไรจากการขาย eBay คุณต้องได้หมื่น 20,000 ขึ้นแน่นอน นะครับอย่าลืมนะ อ่ะมีคำถามนะครับมาจากท่านที่จะชำระค่าเรียนว่าที่นี่โอ๊ตออนไลน์เราจะดูแลไหมนะครับผมก็ได้เอาคำถามนี้ครับไปถามเพื่อนๆในกลุ่ม eBay โอ๊ตออนไลน์นะครับว่ามีเพื่อนมาถามนะถ้าชำระค่าเรียนแล้วจะทิ้งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ชมได้เลยครับ ท่านแรกคุณส้มเนี่ยอยู่กับผมมา 3 4 5 ปีแล้วนะผมจำไม่ได้แต่นานมากครับดูแลดีค่ะ มานานแล้วครับทุกวันนี้ยังตอบยังแก้ปัญหา eBay ขอบคุณ คุณเออยู่มา2ปีนะครับก็ไม่ทิ้งกันนะครับ คุณ น้อย ไม่รู้แหละอ่านว่าอะไรนะครับ ก็อยู่มาปี 2 ปีก็ยังถามได้นะฮะ น้องคนนี้นี่ขยันมากลงทั้ง eBay Amazon เลยนะครับ 2 ปี การันตีให้นะครับ นี่คนนี้หลายปีแล้วก็ยังปรึกษาได้ตลอดนะครับ นี่ลงครั้งเดียวถามได้ตลอดชีพนะครับ เขาบอกว่าไปที่อื่นมาเกินปีก็ทิ้งแล้วค่ะ ไม่ได้บอกว่าที่ไหนนะ ไม่ต้อง มันดราม่านะครับ นี่เพื่อนๆลงบอกแจ้งลง <laughs> มีขั้นไหมครับ นี่บอกว่ามีดูแลนะฮะ แล้วก็คนนี้ก็ก่อนโรงเรียนครับ ตอนยังไม่จ่ายคอร์สถามฮะ เสร็จแล้วหลังจากที่เรียนแล้วก็บอกว่าเป็นที่ปรึกษาใช้ได้แล้วกันนะ <laughs> แล้วก็ตัดสินใจลงนะครับ แล้วก็ ถูกคนมากๆสอนดีจำง่ายนะครับ นี่กว่าจะทำจริงก็ผมก็บิ้วปีที่2ถึงเริ่มทำนะ แล้วก็ส่งคลิปต่อดูแลอย่างต่อเนื่องนะฮะส่งคลิปวิดีโอกระตุ้นให้เราลงทำตลอดนะครับ นี่ก็คือเพื่อนๆในกลุ่มนะครับหวังว่า จะมั่นใจการดูแลของโอ๊ตออนไลน์มากขึ้นนะครับ ก็ขอเชิญเพื่อนๆนะครับ สมาชิก eBay เก่าๆของโอ๊ตออนไลน์นะครับ แจ้งผมมาได้นะครับที่ @oatonline นะครับ Line @oatonline เพื่อเข้ากลุ่ม support นะครับ เราจะดูแลซึ่งกันและกันทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็ผมนะฮะช่วยกันทำให้เราประสบความสำเร็จบน eBay ไปด้วยกันรุ่นพี่ก็จะมาโชว์อวดนะฮะว่าเฮ้ยคุณทำได้นะ รุ่นน้องก็เข้ามาบอกว่าผมลงแล้วนะฮะมือใหม่เนี่ยต้องแบบลงทุกวันนะฮะเราจะมีกำลังใจไปด้วยกันดีกว่าทำงานคนเดียวนะครับ ก็แจ้งเข้ามาได้เพื่อขอเข้ากลุ่ม eBay ของโอ๊ตออนไลน์นะครับ คลิปหลังนะครับ เรามาดูนะครับ ผมก็ลองเอา keyword เนี่ยมา search ใน Keyword Planner นะครับของตัว keyword นะครับ ธุรกิจเนี่ยมีคนค้นหาสูงถึง 30,000 นี่คือเหมือนเป็น long tail keyword เหมือนกันนะ keyword เนี่ยผมใบ้ให้ มันเป็น 3 ท่อนเนี่ย3คำเลยมารวมกันนะครับขนาดนี้ยังมีคนหาตั้ง 38,000 ถือว่าดีมาก แล้วก็ถ้าดูจากกราฟนะ มันก็ขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ ถือว่าผมว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจพอสมควรและอย่างหนึ่งมันเป็นของสวยๆ งามๆ ของคุณผู้หญิง รับรองครับ ถ้าใช้แล้วติดใจต้องกลับมาซื้อซ้ำแน่นอน และสิ่งสำคัญคือเปอร์เซ็นต์การขายได้นะฮะเรามาดูเปอร์เซ็นต์การขายได้บน eBay นะครับ แถมคู่แข่งไม่เยอะมากด้วยนะฮะ นี่คือสินค้าที่ list บน eBay มีประมาณแค่ 1,100 ชิ้นใน keyword นี้นะ แล้วก็ขายได้ถึง 391 ชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูเปอร์เซ็นต์การขายได้ก็คือประมาณ 391 นะครับ หารด้วย 1,109 นะครับ เปอร์เซ็นต์การขายได้สูงถึง 35% ถือว่า เกินเฉลี่ยนะ ปกติ 25% นี่ก็ถือว่าหรูแล้วนะฮะ ธุรกิจนี้ขายได้ถึง 35% นะครับ เพราะฉะนั้นผมกล้าพูดเลยว่า ธุรกิจนี้น่าสนใจโคตร อ่ะสำหรับเพื่อนๆสมาชิกของโอ๊ตออนไลน์นะครับบอกแล้วนะอย่าขอในกลุ่มนะครับให้มาขอที่ LINE @oatonline นะครับเฉลยคลิปนี้ก็ A05122021H3 นะครับอย่าลืมนะขอเฉลยมาที่โค้ดนี้นะครับทิ้งท้ายนะครับเพื่อนๆคนไหนนะสนใจอยากขายแบบมีหลักการขายแบบจับสื่อมือเปล่าแถมเราวิเคราะห์สินค้าขายดี ที่นี่เราจะสอนให้คุณขายเป็นนะแล้วก็สอนให้คุณหาสินค้าเองเป็นนะครับถ้าใคร คนไหนสนใจเรียนกับโอ๊ตออนไลน์นะก็ติดต่อได้ที่เว็บไซต์ oatonline.com เบอร์โทร 0661599399 LINE @oatonline แล้วก็ทิ้งท้ายนะครับท้ายคลิปนะฮะ ไม่ว่าจะเรียนไม่เรียนนะครับแต่ผมถ้าเกิดเห็นว่าช่องนี้มีประโยชน์นะครับผมอยากเสนอตัวนะครับฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งช่อง YouTube ของโอ๊ตออนไลน์ด้วยเพราะเราจะมีคลิปนะฮะพยายามจะมีคลิปให้เพื่อนๆทุกวันแล้วแถมวันหนึ่งอ่ะหลายๆคลิปด้วย เผื่อคุณเก็บประโยชน์เป็นไอเดียบางอย่างอาจจะเซ็นเซอร์มากหน่อยเพื่อสมาชิกแต่หลายๆตัวแล้วก็ uncen ส่งให้คุณดูฟรีเพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าหากเป็นคนที่อยากมีรายได้อยากขายของออนไลน์ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยนะครับฝากเป็นกำลังใจกับช่องโอ๊ตออนไลน์ก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
ครับพี่
นิดนึงพี่ขอรีวิวหน่อยนะครับ อ่ะขอถามรีวิวสั้นๆเลยนะ ไปขายของนิดนึง
ครับ
หลังจากที่ลงเรียนกับพี่แล้วอะครับในกลุ่ม support เป็นยังไงบ้างเอาสั้นๆเลยอธิบายมาหน่อยที่เราได้สัมผัส
ก่อนที่ผมจะเรียนกับพี่ก็ผมรู้สึกว่าพี่เขาลงกลุ่มกันบ่อยมากนะครับแล้วทำให้ผมอยากเรียนเร็วขึ้นแล้วพอได้มาเรียนแล้ว
พอเข้ากลุ่มก่อนเอาเข้ากลุ่มอย่าเพิ่งเรียนเดี๋ยวถามอ่ะพอเข้ากลุ่มหนึ่งก่อนเรียนเป็นยังไงบ้างในกลุ่ม
ตอนเข้ากลุ่มเห็นพี่เขาบอกว่าเขาลงกันทุกวันเลยครับผมว่าทำให้ผมอยากเรียนเลยครับ
ก็คือเห็นกระตุ้นใช่ไหมแรงกระตุ้น
ใช่ครับ
ในกลุ่มแล้วความรู้จากในกลุ่มเป็นยังไงด้วยเขาแจกกันแบบเป็นไงเลย แชร์กันดีไหมเพื่อนๆในกลุ่ม
ใช่ ใช่ครับแชร์กันที่ผมไม่รู้ตั้งเยอะเลยครับ
ย้อนอ่านไปมันเลยดิ
ใช่ครับย้อนอ่านไป
ใช่ไหม
แล้วเขาก็ช่วยกันครับเขาเป็นกำลังใจให้
ใช่ แต่เราแชร์ความรู้เราไม่ได้แชร์สินค้านะใครขายอะไรก็ขายไปไม่ต้องบอกแต่เราแค่แชร์เทคนิคนะครับถูกปะ
ครับ
อีกเรื่องนึง ครั้งแรกอ่ะตอนที่พี่บอกว่าเฮ้ยเราจะเรียนผ่าน Skype กันนะคุณอาจจะแบบไม่เคยได้ลอง Skype เห็นว่าเพิ่งลงสุดท้ายแล้วพอเราคุยกันผ่าน Skype อะครับโปรแกรม Skype เนี่ย คือมันจำเป็นไหมว่าเราต้องมานัดเจอกันตัวแบบเสียค่าเดินทางเสียน้ำมันเสียค่ากาแฟครับ
ครับไม่ต้องเสียอะไรเลยครับ พี่สอนผ่านสกายก็เหมือนกับพี่สอนอยู่ข้างๆเลยครับ
คุยกันรู้เรื่องใช่ไหม ไม่ว่าเมาส์คุณจะเลื่อนไปที่ไหนพี่เห็นหมดไหม
ใช่ครับ พี่เห็นหมดเลยครับผมจะคลิกไปตรงไหน
ก็คือบอกว่าคุณต้องไปทางนี้ เมาส์ไปทางนี้ เมาส์ไปทางโน้นนะ ไปมุมไปเมนูข้างบน advance อะไรใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงโควิดอย่างเงี้ยหนักๆอย่างเงี้ย Skype ก็ถือว่าสะดวกไหมครับ
สะดวกมากเลย
สุดท้ายขอรีวิวหน่อยจบ eBay Part 1 ความรู้เป็นยังไงมากขึ้นไหม
จบ eBay part หนึ่ง
คุณเริ่มที่จะวิเคราะห์สินค้าเป็นยัง
ความ เริ่มที่จะวิเคราะห์สินค้าเป็นครับเครื่องมือของพี่ทำให้มันสะดวกกว่าเดิมเยอะเลยครับ
แล้ว keyword อะไรเงี้ยเริ่มเข้าใจมากอย่างเดี๋ยวครั้งที่2เราจะเน้น keyword มากขึ้นแต่เอาเกริ่นครั้งแรกก่อนพอเราเจอสินค้าขายได้แล้วด้วย keyword สำคัญแค่ไหนหลังจากที่พี่พูดไปคร่าวๆ
ครับ keyword ก็หมายถึงว่ามีคน search อยู่อะพี่ถ้าเราใส่ keyword แบบไม่มีคน search ไปเราก็ สินค้าเราก็อาจจะไม่ออก
ก็คือไม่มีคนเห็น
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น keyword สำคัญแค่ไหนในการขายของออนไลน์
keyword สำคัญก็เหมือนที่พี่บอกครับก็เหมือนหน้าร้านเราเหมือนทำเลเรา ครับ
โอเคก็ขอจบสัมภาษณ์แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับพี่
ครับผม
สวัสดี